ดูบรรยากาศตอนเช้า แล้วก็มีหมาฝูงชิวาว่าตัวตึงๆ ดู ไอ้ที่ขุดหลุมไว้ ไม่รู้เขาเอาอะไรไปยัด ดู เห็นดู ดู แต่ละหลุมที่เขาทำ เขาจะเอาสมบัติของเขา โอ้ย สมบัติเธอเนี่ย ว่านะ ดู เอาสมบัติมาขุด แล้วจะถมไหมเนี่ย ฮะ จะขุดถมไหมอ่ะ มักแท้ๆ ดอก หืม เอาสักโป๊กสองโป๊กไหม น่ะ เดี๋ยวเหอะ ดู หนึ่งหลุม สองหลุม สามหลุม สี่หลุม ห้าหลุม หกหลุม เจ็ดหลุม โอ้โห ปลูกฮอดต้นบักนัดให้เด้อ บัดนี้เด้อ พวกน่ะ อยากกินบักนัดก็บ่บอก มันปลูกเอง เกินไป งึดหลาย ไม่ ถ้าแบบนี้ นึกว่าอยู่ภูเขาหรือเปล่า ทำหลุมดักน้ำนี่ ฮะ สูนึกว่าสูอยู่ภูเขาติฮะ หรือสูสิไปเฮ็ดหลุมหลบภัยสู ฮะ นี่ โน่ พูดแล้ว บาสสิจ่มให้ บาสสิบ่นให้ หันหน้าหนี มันรู้เรื่องเกินไปละ โอ้โห ดูนะคะ บ่นให้แป๊บเดียว มันหายไปหมดเลย อัจฉริยะ ไม่ใช่หมาเลยนี่ หายหมดเลย ไม่เหลือสักตัว สูกะโพดไปแล้ว เลี้ยงหมาคักกว่าเลี้ยงลิง